วันนี้จะเอาฟางไปใส่บ่อหอยเชอรี่สีทองเพื่อนๆ เอาฟางมาจากนาค่ะ แห้งหมดแล้วนะคะน้ำ เอาลงก่อน ต้องเอาฟางมาปิดเอาไว้ค่ะไม่งั้น หอยเชอรี่ อาจจะไม่รอด เนี่ยเห็นไหม บางตัวก็เสียหายแล้วนะคะเนี่ย บางตัวก็เสียหายแล้วแต่ว่าบางตัวก็ยังอยู่นะคะ ต้องเอาฟางปิดให้เขาค่ะ แรงมากที่นี่ถ้าแรงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ เทออกก่อนโอ้ตัวนี้ก็ขาด ถึงพวกนี้ก็ยังอยู่ โอ้ บางตัวก็เสียหายแล้วนะคะเนี่ย เอาฟางปิดก่อน ยังไม่มีเวลาเอาน้ำใส่แล้วก็เอาน้ำใส่ก็คงไม่อยู่ด้วยแหละเพื่อนๆเพราะว่ามัน น้ำจะซึมออกหมดค่ะมันเป็นดินหินเนาะ วิธีแก้ที่ดีก็คือ นี่แหละเอาฟางมาคุมเขาไว้ก่อน เป็นหอยเชอรี่ค่ะ เชอรี่สีทองนะ ฝนไม่ตกเลยค่ะ นานแล้วหลายเดือนแล้ว ไม่ได้มาดูเขาเลยค่ะเพื่อนๆ แดดร้อนๆก็ เสียหายนะคะตัวนี้เข้ารูอยู่ นี่ เข้ารู แดดร้อน ช่วงกลางวันร้อนค่ะช่วงเช้าจะหนาวมาก ก่อน โอเค ถ้าฝนรินมามั่งก็ ฟางชุ่มชื้นก็จะเก็บ ความชื้นเอาไว้เขาก็จะได้รอดเนาะถึงปีหน้าเนาะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าจะเอาสายยางมาใส่ก็คงเก็บน้ำไม่ได้นอกจากเราปูพลาสติกเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวหน้าฝนค่อยมาดูเขาอีกทีนึง คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้พามาทำงานอีกแล้ว <laughs> เอาฟางคุมหอยเชอรี่สีทองค่ะคลิปหน้าเจอกันค่ะบ๊ายบาย